สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปกินสปาเกตตี้พิซซ่าอาหารอิตาเลียนกันนะคะ ที่ Spaghetti Factory นะคะ วันนี้เราไปกินที่สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ไปกินฉลองวันเกิดพ่อคีกัน อาหารมาไวมากเวอร์ อันนี้ซุปครีมเห็ด มันมีฝาด้วยนะ แต่เด็กกินไปแล้ว เป็นยังไงครับ รีวิวหน่อย มันเป็นยังไงรสชาติต้องรีวิว อร่อยแบบไหนต้องรีวิวรสชาติด้วย ซอสมันเป็นยังไง อันนี้เป็นแป้งตอร์ติญาไก่ แล้วก็ผักโขมอบชีสเขาบอกว่าแนะนำเนาะ ส่วนนี้เป็นเส้นดำ angel hair ใช่ไหม ขี้เมา อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน อุ๊ยน่ากินอ่ะ เส้น angel hair จะแบบเล็กๆหน่อยนะ เป็นเส้น อุ้ยหอยแบบ ไม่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 เผ็ดเนาะ เดี๋ยวให้คิดกิน คิดดูหอยดิ เทียบกับหน้าคิดดิ
อืม
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยดใส่ทิชชู่ขอโทษ ไม่ <laughs> เป็นไร อุ้ยนี่ซุปครีมเห็ดอันนี้น่ากินมากเลย คิดกินซุปครีมเห็ดด้วยนะ นี่ อยู่ในขนมปัง อู้ อู้ อ่ะ ชิมซุป อืม อร่อย อร่อยมากเลย อร่อย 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 นี่เข้ามาใกล้ๆ นี่ดูเส้น เราจะคลุกแล้วนะ เอาทุกคนดู ทุกคนดู เป็นยังไงรสชาติ ต้องบอกรสชาติด้วย เค็ม โอ้ยมาแล้ว ค่ะ มาเลย ว้าว ค่ะ เส้นสด มาแล้ว อุ้ย ของชอบใคร ว้าว ว้าว เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ดูนี่ ยืด อุ้ย อุ้ย คีตา <laughs> เอา เอายัง จะเอายัง หรือว่ากินซุปก่อน เอาพิซซ่าเลยเหรอ ขออนุญาตใช้มือ มันยืดมาก จะเอาเลยใช่ไหม โอเค แบบ อ่ะ คีต้อง happy birthday พ่อ คนมาร้านนี้เยอะเหมือนกันนะ แบบเข้าตลอดเลยอะ ฝรั่งก็มี เออ ร้าน ร้านฮิต กินเลย
Cook or frying or boiling?
หมดแล้วชีส ติดทานได้ไหม เออ
อันนี้เป็นครีมใช่ไหมคะ
เป็นบลูชีส
ไม่ไม่ใช่ชีสใช่ไหมคะ
เป็นครีมชีสค่ะลูกค้า
อ๋อเป็นครีมชีส
เนี่ยครีมชีสชีสเนี่ยคือก้อนชีส เออ เนี่ย
เป็นซอสครีมชีสนะคะ
เอาชีสมา
เป็นซอสครีมชีส
เป็นเป็นชาม
ใช่ อันนี้ อันนี้คือชามชีสใช่ไหมคะ เป็นชามชีส
แล้วเวลาเราคลุกอ่ะ
กินได้ไหมถามพี่เขาดิ
แข็งอ่ะมันจะค่อยละลายไปทีละหน่อยเวลาเราคลุกกิ้งช้อน
เออ มาแล้ว พี่เขาขูดให้ด้วย
มันจะขูดเห็นไหมเนี่ยพี่เขาจะขูดข้างใน ขูดข้างในเอออ่า เดี๋ยวกลายเป็นเส้น
ตอนนี้มาครบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจานนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้ เส้นสด พาสต้าเส้นสด อันนี้คือเส้นอะไรนะ
เฟตตูชินี่
เฟตตูชินี่ เออ เขาจะแบนๆใหญ่ๆหน่อย
เฟตตูชินี่สดด้วย
แล้วก็เป็น
ก็คือรีดกันตรงนี้
ไส้กรอกอิตาเลียนเนาะ อันนี้เขาจะมาคลุกให้ที่โต๊ะเลยเมื่อกี้นี้ แล้วก็อันนี้พิซซ่าแฮมเห็ด อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ สองร้อยสิบเนาะ จำไม่ได้เดี๋ยวบอกเมนู เดี๋ยวบอกอีกทีนะคะ แล้วก็ซุปครีมเห็ด ร้อยห้าสิบป่ะ <coughs> แล้วตอร์ติญ่ามีสี่ชิ้นกับหกชิ้น ร้านนี้ angel hair ดำ ผัดขี้เมา แล้วก็ดูวิวซะก่อน วิวคือแบบ
ดูเด็กมีอะไรก็
โอ้ ตรงข้ามเป็นฟอร์จูน เรามาลองพิซซ่า
เออเห็นไหมชีสบอก
เส้นสดใช่ไหม
โอ้โหพี่เขามา
พีทบอกว่าพาสต้าเส้นสดอร่อย อืม พิซซ่าก็อร่อย เขาบอกว่าเวลากินพิซซ่าให้แบบพับอย่างนี้ ดูสเตฟานมา สเตฟานบอกให้พับ อืม อืม อร่อย จะให้ดูเด็กเลยอะ สองมือสองไม้สุด
อืม
ๆ เช็ดปากด้วย อือหือ อื้อหือ มันเป็นยังไง
ใส่ว่าได้มังกรอิตาลีมา
อร่อย เส้นสด พีทบอกว่าอร่อยใช่ไหมครับ
ชีสเยอะเลย
เฟตตูชินี่เส้นสดอร่อยนะ โอ้โห กินโชว์ กินโชว์ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
มันสุดๆไปเลย
วันเกิด หรือว่ามันเกิดชีสเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
อร่อยอยู่คนเดียว
เช็ดปากหน่อยดิ โอ้
พักเช็ดปากหน่อย ที่หมาติด
อืม อีกมือหนึ่งก็ยังถือตอร์ติญ่าอยู่ บรรยายรสชาติหน่อยสิเชฟอยากเป็นเชฟก็ต้องบรรยายรสชาติไม่รู้ว่าอร่อยมันอร่อยแบบไหนล่ะรสชาติมันเป็นยังไง ต้องเปรี้ยวหวานมันเค็มมีชีสมันนัวมันยังไง
มันมีชีสมันถึงเค็ม
หรอ ดูแม่ก่อน แม่ต้องลอง แม่ก็จะกินเส้นดำโชว์ อืม อืม อร่อยเส้นดำ ผัดขี้เมาไม่เผ็ดมาก ใช้ได้เรามาลองพาสต้าเส้นสดที่คีทบอกว่าอร่อยซิเป็นยังไง เราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมอะ <laughs> ตอนนี้เพลงพี่ป๊อปก็คือแบบ อันนี้เส้นสด เฟตตูชินี่ ก็คือถ้าใครชอบชีสชอบครีมอย่างคีทก็จะคือจะชอบแต่อย่างแม่แม่มองว่า มันก็จะเลี่ยนเลี่ยนไปหน่อย ถ้าโรยพริกหรือว่าโรยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดี โอ้ยจะบอกว่าซุปเห็ดอร่อยมาก ชิม ซุปเห็ดอร่อย ทำให้นึกถึงซุปไอเนี่ยซุปเห็ดในขนมปังของโอปองแปงอ่ะ อืม อร่อย ชิมครบทุกอย่างแล้วใช่ไหมอ๋อเหลือตอร์ติญ่า อืม อืม แป้งบางกรอบ อร่อย เราว่าต้องมีพริกโรยหน่อยเรามันติดแซ่บไง <laughs> เช็ดปากหน่อยซุปเห็ดติดปาก อุ้ยมาลอง พาสต้าเส้นสดกับไส้กรอกอิตาลี ไส้กรอกอร่อย พิซซ่าชิ้นหนึ่งแม่ยังไม่หมดเลย
อยากก็ยังไม่หมด
ชอบ angel hair มากกว่า เพราะว่ามันแซ่บ อันนี้มันเลี่ยนไปหน่อย
ชอบอันนี้มาก
เยอะ
เพราะว่าอยากกินเส้นแบน อิ่มเพราะว่าเป็นแป้ง
ๆใช่
มีแป้งเยอะ
แต่เป็นคาร์โบไฮเดรตหมดเลยนะ
หวานมือยอด
เออ ฝนก็จะตก งงกับอากาศมาก เมื่อวานร้อนมาก
แม่ฟังแล้วฟ้า
ใช่ เขาบอกว่าพายุจะเข้าไง
ออกเรือเปล่าวิ่งปักปักปัก
เป็นไง เครื่องเริ่มนิ่ง <laughs> แต่คีก็กินเยอะ คีกินเยอะมาก แต่พิซซ่าได้ชิ้นเดียวใช่ไหม เก็บกลับบ้านไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วแม่ก็ไม่ไหว สรุปพิซซ่ามีกี่ชิ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดชิ้นป่ะ โอ้พิซซ่าแปดชิ้นแล้วว่าคุ้มแล้วที่เนี่ย พอแค่สองร้อยหกสิบเองป่ะ อืม อันเนี้ยโอเคเลย แล้วก็เนี่ยซุปซุปครีมเห็ดนี่ก็แนะนำ อร่อย นี่ ผัดขี้เมาแนะนำเผ็ดแซ่บ ส่วนอันนี้แล้วแต่คนชอบเลย <laughs> อ่ะ สัมภาษณ์หน่อยเร็ว เอามือมาก่อน ชอบอะไรมากที่สุดครับ
ทุกอย่าง
เอามือออกมา ชอบอะไรมากที่สุด
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยครับ
เอ้ย
ชอบทุกอย่างเลยครับ
เอาแบบ the best ถ้าจะแนะนำ ถ้าจะแนะนำให้คนอื่นกิน
มา สปาเกตตี้กับพิซซ่า
สปาเกตตี้เส้นสดอะเหรอ อ้าวแต่เห็นซดผักซดซุปเห็ด
ซุปซุปเผ็ดด้วย
ก็บอกแล้วว่า
พิซซ่าสปาเกตตี้ซุปเผ็ด
<laughs> สรุปทุกอย่างเหรอ อ่ะไล่มา number one number one number two number three number one is
ขนมปัง ขนมปัง
อ๋อ number one ซุปเห็ดขนมปังเหรอ number two อ่ะ
เผ็ด
เอาซุปเห็ดกับขนมปังเหมือนกัน
Number two
<laughs>
ทั้งคือพิซซ่า
เออ
Number three ซุป Number three อะไรที่มันเป็นสีเขียวที่เป็นสามเหลี่ยมสีเขียว Number
อ๋อ
four สปาเกตตี
ตอร์ติย่า
้
ตอร์ติย่า
Number three
<laughs> คีตาบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลือกไม่ได้ แม่เหรอ แม่ชอบ ซุปเห็ด ซุปเห็ด แล้วก็ พิซซ่า แล้วก็ angel hair เส้นดำผัดขี้เมา แต่อันอันอื่นก็คืออร่อยนะ แต่ว่าถ้าชอบแบบสามอันดับก็คือให้สามอันดับนี้เนาะ เอาเมื่อกี้เขามีลุ้นจับอั่งเปาแม่ลืมถ่าย คิดจับได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เอาไว้ใช้ครั้งหน้า อันนี้จะเดี๋ยวจะมาให้ดูเมนู
ว่าจะดวงดีสิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้จะเปิดมัวมัวจะจะเปิดเมนู นี่ไง อันนี้ซุปเห็ดที่แนะนำนะคะ ก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบห้าบาท เอ๊ะ อันนี้รวม service วี เอ ที ยังพอเอานี่ไง
อย่าง
ราคายังไม่รวม service สิบเปอร์เซ็นต์และภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ซุปครีมเห็ดร้อยห้าสิบห้าที่เราสั่งไปเนาะแล้วก็
มันอยากได้สิบเปอร์เซ็นต์น้อยสิบเลย
ตอร์ติย่า
อืม
มันอยากได้น้อยสิบ
ตอร์ติย่า
อืมเมื่อไหร่ที่ตะ
อยู่ที่ร้อยเก้าสิบสี่ชิ้น
อืม
แล้วก็หกชิ้น
ดวงไม่ดีมากถ้า lucky ต้องได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่
อืม
twenty percent คือ maximum
แล้วเทตี้
ตอนแรกเราจะสั่ง pork chop
ไม่มีมี maximum แค่ twenty
เบอร์เกอร์ก็มีนะ แล้วก็อันนี้พิซซ่าแฮมเห็ดเมื่อกี้
ระวัง
สองร้อยหก แล้วก็นี่ชีสพาสต้าครีมชีสที่จะมาคลุกให้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเมนูที่เราสั่งคือเป็นอันนี้ ไส้กรอกอิตาเลียนร้อยเก้าสิบ แล้วก็สั่งเป็นเส้นดำผัดขี้เมา
ถ้า
เป็น
ขอดูหน่อย
มันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กินไม่ได้ใช่ไหม
angel hair เนาะ นี่เมื่อกี้เราก็สั่งอันนี้
กินได้เราก็ต้องจ่ายเงิน
อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ
แป๊บนึง
นี่เนาะ สั่งไปแค่นี้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่าเนาะ แล้ว โอเค อ่ะ เช็คบิลกันดีกว่า
เออ ช่วยกันตีช่วยกันตี เดี๋ยว เฮ้ยยังไม่อ่านเลย เขาให้เขาให้อ่านหนึ่งบวกสี่เท่ากับ
เออ
เออสามบวกสี่ เออ
เออ ดีไหมเกมนี้ดี
สองบวกหก เออ
อันนี้คืออะไร
มีกี่ลูกมีกี่ลูก
หนึ่งไง เร็ว
มีกี่ลูกเร็วนี่ไงโอ้มี
ๆโอ้ยคิดเร็ว
มีกี่อัน กี่ หนึ่งบวกสาม กี่นิ้ว สี่
ห้า
อ๋อ
พอมัว
เฮ้ยหล่นแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าเก้าจากร้อยแปดเก้า
เออ ตักเล็กมากเลย อันนี้ mixed berry toffee nut ช็อกโกแลตบราวนี่ แล้วก็ candy แล้วก็มีโคน อันนี้ร้อยห้าสิบเก้าบาท นี่ลดแล้วใช่ป่ะ
จากร้อยแปดเก้า
ลด จากร้อยแปดสิบเก้าเหลือร้อยห้าสิบเก้าใช้ของ เอ เอส ใช่ไหม ใช้อะไรใช้แต้มเหรอ
ไม่ครับแค่แสดงครับว่าเป็น
แม่กับดู
เป็นเซเลเน่
อ๋อ ใช้เซเลเนต ก็ได้ลดราคา โอเค โคนกรอบมาก คิดกินสีฟ้านี่ดิ รส candy สั่งมาให้ อืม candy อืม
อันนี้อาซาอิ พอหา toffee nut ก่อน
อืม toffee nut อยู่ข้างล่าง
อยู่ตรงนี้
toffee nut ก็คงเป็นแบบ ถั่วถั่ว ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ แนะนำร้าน Spaghetti Factory นะคะ ค่าสมัครสมาชิก สองร้อย บาท แต่ว่าสามารถนำคูปองลดส่วน สองร้อย บาทนะคะ ใช้ได้เลยนะ ก็เหมือนสมัครสมาชิกฟรีนะคะ แถมมีโปรให้อีกนะ ถ้าเป็นถ้ามากินวันถัดไปก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเดือนเกิดก็ลดอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็แถมคูปองให้อีกใน ไลน์ นะคะ ถ้าทานครบ ห้าร้อย บาท ลด หนึ่งร้อย บาทในครั้งถัดไปนะคะ แล้วเราก็ได้แบบจับอั่งเปาด้วยนะคะ ก็ได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบคุ้มมากทุกคน เหมือนกับว่าสมัครสมาชิก สองร้อย แล้วก็ได้ลด สองร้อย เลยวันนั้นนะคะ ก็เหมือนกับแบบ เออ ได้สมัครสมาชิกฟรีเพื่อที่เราจะได้คูปองเนาะ ครั้งต่อไป เอ่อ ทาน ห้าร้อย ลด ร้อยหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ